สีนี้เขาใช้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ แล้วก็ อะไรนะ หล่อจังฮู้ น่ารักจังฮู้ ครับนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ผมได้มาที่หาดใหญ่นะครับว่าจำได้ว่าครั้งแรกนี้ผมไป จาก ตรงกงลานกงโค้งใช่ไหมครับสนุกมากครับแล้ววันนั้นเป็นวันที่ละคร on air เป็นคืนสุดท้าย สุดท้ายใช่ไหมครับ ก็คือพลาดกันหมดทั้งหาดใหญ่เลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ก็คือได้ดูใช่ไหมได้ดูใช่ไหมครับ จำเพลงนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเริ่มถ่ายแล้วนะครับก็ติดตามด้วยนะครับข้าบดินทร์นะจ๊ะ เอางี้ครับไหนๆมาทั้งทีผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เชิญผมมาที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ไหนก็ไงก็ตรุษจีนใช่ไหมครับก็คงเป็นวันที่อาตี๋อย่างผมคงจะได้ออกมาทักทายทุกคนนะครับผม คือผมหน้าผมตี๋มากไหมครับถามจริง ไม่ไม่ตี๋มากใช่ไหมครับโอเคโอเคก็
ไม่ตีมาก
ไงๆมาก็อยากจะอวยพรตรุษจีนเป็น
ตีมากอ่ะ
อีกภาษาหนึ่งครับผมเอาเป็นภาษาฮ่องกงไหม
ไอ้ยะ
ก้งเหปากฉอยนะเอางงงงงง ครับแปลว่าตรุษจีนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นภาษาจีนกลางก็คือกงสีฟ้าฉายนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับแล้วก็ตรุษจีนนี้ก็ จ้าข้างหน้าจ้า จ้า จ้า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 สวัสดีครับผม แหม เอางี้ วันนี้ใครมามากันมากับใครบ้างครับวันนี้มาวันนี้มีใครมากับพ่อแม่บ้างครับผม โอ้โหแล้วคุณพ่อคุณวันนี้ได้ บอกรักคุณพ่อคุณแม่ยัง ไม่ให้กินอยู่ เราได้ถวายส้มให้คุณพ่อคุณแม่ยังครับผมให้ส้มยัง ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวไม่มีกินครับเราได้อั่งเปาจากคุณพ่อคุณแม่ยังจ๊ะ ได้แล้วนะได้แล้วใช่ไหมโอเคครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับก็ขอให้มีความสุขกับคุณลูกทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ผมเองก็ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ครับผมแล้วก็ถามจริงครับง่วงกันหรือยังครับเนี่ย อะไรนะง่วงง่วงแล้วเหรอครับ ด้านนี้ง่วงยังจ๊ะ ด้านนี้ง่วงไหม โอ้โหจริงต้องบอกต้องขอบคุณทางโรงเรียน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเคเอางี้ขอดูมือคนที่แต่งตัวแต่งเป็นชุดจีนหน่อยครับวันนี้แต่งเหมือนผมนะครับ ข้างหน้านี่ชัดเจนมากเลยครับว่าแต่งตัวมางานถูกต้องมากเลยครับผม อ่าน่ารักมากครับผมจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณทางโรงเรียนครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มีอีกเพลงหนึ่งครับผม ครับ สามกรกฎาคมวันเกิดผมครับผมจริงเหรอครับโอ้ยตบมือ
ฮะ อะไรนะ
อ่ะผมอยากจะรู้ว่าวันนี้ทุกคนยังจะมีแรงอยู่หรือเปล่าช่วยกันลองช่วยกันลอง sample เพลงดูได้ไหม ลอง sample โอเคไหมว่าจะร้องกันได้หรือเปล่าโอเคไหม พร้อมนะ ที่จะให้เธอจนกว่า บอกรัก เธอคือความ เก่งมากครับผมไปฟังกันเลยครับมันคงเป็นความรักครับ